สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด 3 คิวนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น WA300 รุ่น1นะครับเป็นรุ่น1นะตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าระบบต่างๆของเขาเนี่ยไม่มีไฟฟ้าอะไรเลยนะครับง่ายมากๆดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับเครื่องปั๊มเกียร์เนี่ยเป็นระบบ manual หมดเลยนะครับตัวนี้ก็เน้นการดูแลรักษาง่ายใช้งานง่ายนะครับรุ่นพิมพ์นิยมนะครับแล้วก็เจ้าไซส์300 แบบนี้นะฮะเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่3 คิวแบบนี้นะครับ เป็นบุ้งกี่3 คิวนะตัวนี้นะครับหน้า300บุ้งกี่3 คิวนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะช่วงแขน arm ของเขาเนี่ยก็เรียบเนียนดีหมดเลยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามอะไรเลยนะเนี่ยนะครับตัวเตงกระดูกหมาแห้งหมดนะครับ นะครับสวยนะครับคันนี้นะครับมาแห้งสวยดีมากๆนะครับแล้วก็เจ้าตัวขนาดยางของเขาตัวนี้ก็จะเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับซึ่งจะเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์3 คิวแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะ เนื้อตัวเนี่ยเนียนสวยเลยนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรเลยนะครับ เนื้อตัวสวยนะโอเคเดี๋ยวดูสภาพเกียร์กันนิดนึงตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปไฟฟ้าไม่มีนะครับเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque manual ง่ายๆเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับดูแลง่ายนะฮะ นี่นะครับ WA300 นะครับเดี๋ยวในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้2มือเปิดนะครับเดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับ นี่นะฮะ เนื้อตัวสวยมากนะครับยางนี่ก็ถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับ นี่นะฮะเนื้อตรงเนื้อตัวสวยหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเปิดเครื่องยนต์ดูกันบ้างครับผม นี่นะครับพอเปิดเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับเราก็เจอเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบเนี่ยวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งหัวฉีดของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับเครื่องยนต์สวยนะนี่นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพในฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับเจ้าตัวนี้นะครับขนาดเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6D 105นะครับผม ตัวนี้ 6D 105นะเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ฝั่งเทอร์โบใกล้ๆกันครับ นะครับสวยนะคันนี้นะครับเครื่องมาสวยมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพที่หน้าบุคคลขับกันต่อดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test กำลังเกียร์กำลังปั๊มให้ดูนะครับเราจะได้รู้ว่ากำลังการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับไปดูกันครับเนี่ยนะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก WA300 รุ่น1คันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ชิป นี่นะฮะ พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลงซ้ายขวานะฮะขึ้นลงแล้วก็ตัวซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวบุ้งกี่คว่ำหงายนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับช่วงจังหวะการยกคงยกแขนเนี่ยก็ทำได้ไวตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ไวดีเลยนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับ นะฮะลอยนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้ถือว่าปั๊มแรงดีปกติเลยนะครับเนี่ยนะฮะกดตัวลอยได้นิ่มๆเลยนะครับ โอเคนี่นะครับเดี๋ยวมาลองเกียร์กันบ้างดีกว่านะครับเกียร์ก็แน่นอนนะฮะจะมีเกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง4เกียร์แบบนี้นะครับตามสไตล์เกียร์ torque เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาลองขับ test เกียร์ให้ดูกันนิดนึงนะครับ ชิปกดเบรกมือนะครับแล้วก็ผมอาจจะลองได้ไม่แรงเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่หน้าร้านเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับพอดีรถมันเข้าเยอะนะครับพื้นที่จอดไม่ค่อยมีนะครับก็เดี๋ยวลองเบาๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวไล่เกียร์1 2 3 4ให้ดูนะครับนี่นะฮะเริ่มจากเกียร์เดินหน้าเกียร์1นะครับ เกียร์2นะฮะ3นะครับ เกียร์4นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครบดีนะครับเดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับ เกียร์1นะฮะ เกียร์2นะครับ เกียร์3นะครับ ก็เกียร์4นะครับ นี่นะฮะ เกียร์ก็ใช้งานได้ครบดีนะตัวนี้นะครับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็นิ่มดีปกติเลยนะครับพวงมาลัยทำงานได้นิ่มดีปกตินะฮะนี่นะครับ ก็ใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยเครื่องปั๊มเกียร์ก็นิ่มดีปกติหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะครับคร่าวๆนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพด้านในหัวเก๋งของเจ้าตัวรถตัก WA300 รุ่น1คันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA300 รุ่น1คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับผมก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมี location ที่ร้านนะครับพร้อมกับรูปแล้วก็วิดีโอรายละเอียดของเขานะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงกับตัวนี้นะครับหรือว่าอยากจะลองมาเปรียบเทียบรถยี่ห้ออื่นไซส์อื่นเนี่ยก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับอยากจะมีรูปของแต่ละคันนะครับส่งให้กับลูกค้า ได้ดูเปรียบเทียบกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะคันนี้นะครับก็มาถือว่าสภาพตัวค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็เครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แรงดีปกติหมดเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA300 รุ่น 1 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ